สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงเจาะลึกดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุลและก็ราศีกุมนะครับเรามาฟังคำนายดวงชะตาประจำเดือนนี้กันนะครับว่าดวงของคุณนะครับทั้งกรณีคนโสดสถานะคนคุยและสถานะมีแฟนมีคู่ครองแล้วเรามาฟังคำนายดวงกันได้ครับว่าดวงประจำเดือนนี้โดยภาพรวมเองแล้วดวงของคุณจะเป็นไงบ้างสำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมหรือสถานะเป็นไปในเชิงรักในอนาคตจะเป็นในรูปแบบไหนสำหรับสถานะคนคุยคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วนะครับครอบครัวของเราจะประคับประคองในเชิงของความสัมพันธ์ได้ดีไหมในเดือนนี้มาฟังคำนายกันได้เลยครับหัวข้อที่1สถานะโสดเรามาฟังคำนายดวงชะตานะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับของชาวธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมกันได้เลยครับว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างมาฟังคำนายกันได้ครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาของคุณนะครับของชาวธาตุลมเองแล้วเมถุนตุลกุมนะครับสำหรับสถานะโสดนะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นไงกันบ้างนะครับจะเด่นด้านอะไรนะครับและมีคนแวะเวียนเข้ามาเชิงของความสัมพันธ์หรือเปล่ามาดูคำทำนายในหัวข้อนี้กันเลยครับผมบอกเลยว่าในหัวข้อนี้เองเนี่ยเด่นชัดมากๆเลยคือความไม่ไว้ใจความไม่จริงใจนะครับคนที่หวังประสงค์ไม่ดีสำหรับคุณนะครับเขาจะนำพาปัญหานำพาความทุกข์ใจนำพาความเสียใจให้กับคุณนะครับกรณีคนโสดอย่าไว้ใจใครมากนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้เองเนี่ยแอบน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะคนคนนี้เนี่ยดีแต่ภายนอกนะครับดีแต่รูปลักษณ์นะครับดีแต่ภายนอกดีแต่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างกับคุณในช่วงระยะเวลาสั้นๆสำหรับกรณีคนโสดเองเนี่ยผมบอกเลยว่ากรณีเรื่องของความรักเองเนี่ยดูดีๆดูให้ชัดนะครับแม้นเขาจะมีการแวะเวียนเข้ามาหรือว่าค่อยๆเข้ามาคุยค่อยๆมาหยอดเราเชิงความสัมพันธ์ก็ตามแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจนะครับรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของภาวะทับซ้อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องความรักทับซ้อนเขาจะทิ้งปัญหาไว้ให้กับคุณนะครับเมื่อคุณเปิดใจผมบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวที่จะเจ็บได้เลยสำหรับกรณีคนโสดนะครับเดือนนี้เองเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นความรักไม่ได้เหมาะสำหรับการเปิดใจให้ใครไม่ได้เหมาะสำหรับการสร้างความรักหรือก่อเกิดความรักสำหรับคนโสดนะครับเพราะคนที่เข้ามาเขาจะทิ้งปัญหาไว้ให้คุณเปิดใจเมื่อไหร่คุณเจอแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้น่าเป็นห่วงมากนะว่าคนคนนี้เองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีพันธะซ้อนนะครับหรือว่าเป็นคนที่เคยผ่านการมีความรักมาอย่างโชคโชนทำให้คุณหนักใจเรื่องของเขาได้ในอนาคตนะครับเพราะจริงๆแล้วส่วนลึกแล้วเนี่ยชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมเนี่ยเป็นชาวธาตุที่คิดเยอะเป็นชาวธาตุที่คิดมากนะครับเป็นชาวธาตุที่ขี้วิตกกังวลมากที่สุดของจาก12ราศีนะครับเลยทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆสำหรับคนโสดประจำเดือนนี้นะครับน่ากลัวและน่าเป็นห่วงที่สุดเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมเองเนี่ยอย่าไว้ใจใครในเดือนนี้อย่าไว้ใจความรักอย่าไว้ใจความเชื่อใจของคนที่เข้ามาอย่าไว้ใจของคนที่เข้ามาหยอดขนมหวานให้กับคุณณเดือนนี้นะครับเพราะจะทำให้คุณหนักใจและทำให้คุณเสียใจได้ในอนาคตเพราะความวิตกกังวลของคุณ ยากที่จะลืมสำหรับคนโสดครับหัวข้อที่ 2 สถานะคนคุยเรามาฟังทำนายดวงชะตานะครับประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กันเลยครับว่าชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมแล้วประจำเดือนนี้สำหรับสถานะคนคุยจะเป็นไงกันบ้างสำหรับสถานะคนคุยจะถูกพัฒนาต่อและเป็นไปที่ทางระยะไกลหรือเปล่ามาดูคำทำนายในหัวข้อนี้กันเลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายของชาวธาตุลมกันได้ครับว่าเมถุนตุลกุมในเดือนนี้เองแล้วเนี่ยจะเด่นด้านอะไรสำหรับสถานะคนคุยจะมีเหตุต้องจากไหมหรือว่าจะไปต่อสำหรับรักในอนาคตหรือว่าความสัมพันธ์ระยะไกลมาดูความสัมพันธ์ในหัวข้อนี้กันได้ครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นไงกันบ้างนะครับมาดูในเซตนี้กันได้เลยครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับกรณีเรื่องของความรักนะครับและความสัมพันธ์ในเดือนนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าแอบจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างกลัวนะครับค่อนข้างที่จะไม่กล้านะครับภาวะการยึดติดกับเรื่องเดิมๆเนี่ยมันยังคงมีอยู่การรอคอยคนที่ดีการรอคอยคนที่ใช่การรอคอยคนที่เป็นโอกาสสำหรับคุณเนี่ยมันมาถึงแล้วนะครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยคุณยังยึดติดกับเรื่องเดิมๆยังยึดติดกับรักครั้งเก่ายังยึดติดกับคนคุยเก่ายังยึดติดกับคนเดิมๆอยู่นะครับยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับรักครั้งนี้แต่ผมจะบอกว่าคนที่เป็นรักครั้งนี้สำหรับคุณเนี่ยที่เข้ามาณเวลานี้สำหรับสถานะคนคุยเนี่ยผมตอบเลยว่าไปต่อได้ในระยะไกลนะครับเพราะคนคนนี้เนี่ยเขาจะนำพาความสุขและความบริบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างจริงจังนะครับนำพาความสำเร็จนำพาความก้าวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะครับนำพาความสุขกายสุขใจสบายใจในทุกๆมิตินะครับเข้ามาหาคุณอย่างจริงจังเกิดขึ้นสมกับที่คุณรอคอยนะครับใจยังพันธนาการอยู่กับเรื่องเดิมๆผมบอกเลยว่าให้ move on ได้แล้วนะครับจากรักครั้งเก่าจากรักครั้งเดิมเมื่อเจอคนที่ใช่เมื่อเจอคนที่ดีที่อยู่ตรงหน้าคุณแล้วณเวลานี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าเลือกเขาเถอะครับแม้เขาจะอยู่ในสถานะคนคุยเนี่ยคุณก็สามารถคาดหวังต่อกับเขาได้ในรักระยะยาวนะครับสำหรับสถานะคนคุยนะครับของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยเป็นโชคดีสำหรับคุณมากๆแล้วสำหรับการมีคนคุยสำหรับการมีคนเข้ามาณเวลานี้เอาเขาให้อยู่นะครับหรือว่าดูใจเขาไปก่อนก็ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เขาหวังกับคุณในระยะยาวหวังกับคุณคือการสร้างครอบครัวการเป็นอะไรซึ่งกันและกันในฐานะรักระยะยาวนะครับการสร้างครอบครัวการสร้างการนิมิตใหม่นะครับหรือมีเรื่องมั่นหมายเกิดขึ้นสำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นรักกับใครนะเดือนนี้เองเนี่ยสถานะคนคุยเนี่ยถือว่าเป็นผลในทางที่ดีนะครับแต่ใจส่วนลึกเองแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าให้คุณ move on จากรักครั้งเก่าได้แล้วบางทีมันอาจจะฝังใจคุณอยู่นะครับกับเรื่องรักครั้งเก่าหรือยังมีวิบากกรรมที่ยังผูกติดกับเรื่องรักครั้งเก่าอยู่เนี่ยให้ลดละนะครับแล้วค่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆนะครับจะดีขึ้นสำหรับคุณเองแต่ผมบอกเลยว่าคนที่เข้ามาณเวลานี้สำหรับสถานะคนคุยอย่าปล่อยเขาเลยทีเดียวนะครับเพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ดีให้กับคุณได้ในอนาคตและสร้างคำว่าครอบครัวได้อย่างชัดเจนให้กับคุณได้ในรักระยะยาวครับหัวข้อที่3สถานะมีแฟนแล้วสถานะมีครอบครัว เรามาฟังคำนายดวงชะตาในหัวข้อนี้กันเลยครับว่าดวงชะตาประจำเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่1ถึง30พฤศจิกายนนะครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุลมนะครับจะเป็นไงบ้างเมถุนตุลกุมสำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้วมาฟังคำนายในหัวข้อนี้กันเลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันเลยครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นไงบ้างนะครับจะดีเด่นด้านอะไรสำหรับคำว่าครอบครัวหรือว่ารักที่เกิดขึ้นนะครับสถานะแฟนสถานะมีคู่ครองแล้วเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับจะจัดการปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ได้ไหมรักจะราบรื่นหรือเปล่านะครับมาดูคำทำนายในหัวข้อนี้กันเลยครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าบริบูรณ์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคุณณเดือนนี้เองเนี่ยมันมีความบริบูรณ์เกิดขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นอยากไขว่คว้าสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสให้คุณทั้งคู่ได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยผมตอบเลยว่าเป็นผลในทางที่ดีความชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหาจะพาคุณทั้งคู่บรรลุเป้าหมายไปในทั้งคู่นะครับรวมถึงลูกบุตรคนในครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่เองก็ช่วยแซ่ซ้องเสริมเสริญนะครับทำให้รักของคุณมันก่อเกิดได้เร็วมากขึ้นรักของคุณที่อยู่ในฐานะแฟนใครยังไม่แต่งงานจะมีโอกาสได้แต่งงานนะครับและเป็นคู่ครองที่ดีเป็นคู่ชีวิตที่ดีที่พาคุณทั้งคู่ไปในทางที่มันใช่สำหรับคุณในอนาคตนะครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมเนี่ยแอบจะมีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่คือเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายนะครับขี้เบื่อง่ายขี้หงุดหงิดง่ายนะครับมีปัญหาก็มักชอบมาลงที่แฟนมาลงที่คนในครอบครัวนะครับหรือมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องงานนะครับหรือมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องงานเนี่ยก็มักจะนำพาเรื่องงานเนี่ยมาสู่ครอบครัวด้วยเช่นกันเลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันก่อเกิดแบบไม่หยุดนะครับแต่มันเป็นแค่ความหงุดหงิดเล็กๆนะครับในเดือนนี้แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะต่อยอดอะไรให้กับความสัมพันธ์ของคุณณเดือนนี้ประสบความสำเร็จทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะครับหรือว่าทรัพย์หรือว่าการต่อยอดต่อขยายกับเรื่องของครอบครัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับยิ่งโดยเฉพาะการทำธุรกิจเองแล้วเนี่ยก็ดีมากๆประจำเดือนนี้นะครับใครที่คาดหวังกับธุรกิจชิ้นใหญ่นะครับหรือว่าการก่อเกิดเรื่องงานชิ้นใหญ่เนี่ยก็จะดีสำหรับคนในครอบครัวด้วยยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกงสีเองเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะมั่งคั่งมากๆในเดือนนี้คาดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่อย่าเอาภาวะความหงุดหงิดภาวะความขี้เบื่อภาวะความขี้น้อยใจของคุณเนี่ยมาใส่อารมณ์กับคนร่วมงานมาใส่อารมณ์กับคนในครอบครัวหรือแฟนหรือสามีหรือภรรยานะครับจะทำให้รักของคุณมันกระท่อนกระแท่นได้ในเดือนนี้นะครับแต่ความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก่อเกิดแล้วสำหรับชาวธาตุลมนะครับกรณีเรื่องของคนมีแฟนและคนมีคู่ครับอันนี้ก็เป็นดวงภาพรวมนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ2567ของชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ